เงียบกันหมดโซเชียลเลยปาวีนานี่เป็นใครและกลับชาติมาเกิดต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีแฟนคลับพรหมลิขิตและสงสัยว่าโดยตลอดว่ามีคนมาในอดีตยังไงหรือปั้นอะไรหรือเปล่าแต่สำหรับปาวีนาว่าในละครและพรหมลิขิตทางช่องสามรับบทโดยนักแสดงกิ๊กยูลี ตัวละครและคู่คู่นี้ก็ไม่ชอบหลานของตัวเองอย่างผู้ตาลรับบทโดยเบลล่ารานีเท่าไหร่แต่ก็เหมือนกับเหมือนกับมีปมอะไรในตลอดเวลา เรื่องราวที่เกิดกับแฟนนิยายออกมาเฉลยเลยว่าในนิยายปาวินาก็ไม่ได้เป็นใครมากับชาติมาเกิดแต่เพียงแค่อาจจะเป็นเพราะว่าในร่างกายของผู้ตาลไม่ได้ไม่ได้ใช้หลานแท้ๆของตัวเองเอาเป็นว่ายังไงก็บ้างนั้นก็ไปอ่านเอาเองดีกว่านะคะสรุปและก่อนชาติก่อนหน้านี้ปาวินาก็ได้เลี้ยงและผู้ตามมาเป็นใครเป็นกรรมอะไรกับการะเกด พอเห็นตัวอย่างตอนต่อไปก็นึกว่าผู้ตาลเป็นเลือกว่าจะกลับมาอดีตหรือว่าอยู่ในปัจจุบันสงสัยว่าเกิดมาเฉลยแล้วค่ะละครเฉลยยังไงว่าปาวินานั้นเป็นและเลี้ยงผู้ตาลและตับกับชาติมาเกิดเป็นใครและกรรมอะไรที่เพราะว่าชาตินี้ก็ปาวินานั้นก็ดูและไม่ค่อยชอบผู้ตาลตั้งแต่เลี้ยงดีนี่แหละค่ะแต่เหมือนกับว่ามีกรรมอะไรที่มากันเหมือนกับแม่กลิ่นและผู้ตาล ผู้นิยายปาวินาก็ได้รายละเอียดและว่าเพียงแค่ไม่ได้รักและก็ไม่ได้เกลียดผู้ตาลและเหตุผลอาจจะมาจากที่ชีวิตที่อยู่ไม่ค่อยใช้หลานแท้ๆของตัวเองแต่เป็นการการะเกดในร่างของผู้ตาลอันนี้ก็เป็นการคาดเดาว่าว่าตัวนิยายนี้จะออกไม่ได้ออกมาได้นิยายจะได้บอกไว้ว่าปาวินานั้นเป็น เป็นใครกลับมาเกิดทำไมและคนอาจจะพูดถึงคาดเดากันว่าเป็นผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงจำปาบ้างไม่เป็กบ้างแต่ก็นิยายก็ยังไม่ได้บอกไว้ว่าอาจจะเป็นแรงกรรมของการการะเกดทำให้มีคนเกลียดชังก็ไม่มีคนรักคัดเราอันนี้ก็นิยายก็ยังไม่ได้นะคะแต่ไม่ได้บอกไว้ว่าวามินาก็เป็นใครกลับมาเกิดและแต่ก็จะในวิเคราะห์ว่าอาจจะบอกว่าให้รักไม่ได้แต่จะเกลียดก็ไม่ลงนั่นเองนี่ก็คือกรรมของผู้ตาลและการะเกดก็ต้องชดใช้เพราะว่าชาติก่อนทำให้คนเกลียดเยอะแต่ก็วีนานั้นก็ไม่ได้รักสาเหตุคือผู้ตาลตัวจริงแล้วก็ตายไปแล้วแต่อุบัติเหตุแต่ที่แท้ก็มีชีวิตอยู่ก็คือการะเกดกลับมาชาติชาติมาเกิดแต่ไม่ใช่หลานแท้ๆของตัวเอง เคร่งแข็งต่อต้านอย่างรุนแรงในผู้ตานต่อให้ไม่มีบุตรกรรมใดต่อกันมาก่อนแต่ก็ยังจะรักไม่ได้นะคะเกลียดก็ไม่ใช่เรียกว่าในขัดหูขัดตาและความจริงที่แสดงในละครเรื่องนี้ก็คือปาวินาก็คือพยายามและจะทำให้ผู้ตานนั้นที่เธอนั้นเห็นดีตั้งแต่เด็กคุณผู้หญิงที่ชอบตั้งแต่ผู้ตานปฏิเสธว่าก็คือปฏิเสธเธอก็แกมประกาศสั่นว่าเธอไม่ได้รักป้าและสั่นดูแลมาจนโตเพราะว่าเห็นแก่หลานที่นี้จะน่ารักจะเต็มที่เลยเพราะว่าต้องเข้าใจว่าปาวินานั้นเองก็เหมือนกับคนทั่วไปแต่ก็ญาติกับความน่ารักของเอ็นดูที่มีความคาดหวังว่าป้าป้าหลานทางสายเลือดก็อยู่สองคนจะรักใครและพฤติกรรมก่อนร่วมกันมาตั้งแต่ที่ถูกปฏิเสธแถมก็ยังมีเรื่องผู้ตานต้องบอกว่าไม่คิดว่าพ่อแม่จะยิ่งทำให้รู้สึกว่าเด็กคนที่ไม่มี เป็นส่วนร่วมกับเธอเลยในทางนี้เป็นแฟนๆนิยายก็บอกออกสรุปและชัดเจนแล้วว่าในนิยายก็ไม่ได้เป็นใครกลับชาติมาเกิดเลยแต่น่าจะเป็นเพราะว่ากรรมมาร่วมกันนิสัยส่วนตัวของผู้ตานด้วย